สี่อย่างนี้ให้มีวางในครัว เรียกทรัพย์เข้าบ้าน ทำง่ายๆ ไม่ต้องมีพิธี ท่านผู้ฟังคะ ตามหลักของฮวงจุ้ยแล้ว ห้องครัวมีความสัมพันธ์กับเรื่องของสุขภาพ และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเรา ดังนั้นการจัดฮวงจุ้ยห้องครัวให้ถูกต้องจึงมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ ในเรื่องนี้จะขอพูดถึงแนวทางการจัดห้องครัวตามหลักธาตุทั้งห้า ให้เฮงให้ปัง เรียกทรัพย์รับทรัพย์ ตามหลักฮวงจุ้ย ถ้าอยากรู้ว่าต้องทำอย่างไรมารับฟังค่ะ ศาสตร์ฮวงจุ้ยจะถือว่าห้องครัวเป็นสถานที่ที่สำคัญของบ้าน เป็นบริเวณที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุข จึงทำให้ตั้งแต่โบราณกาลมีศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของฮวงจุ้ยในการจัดห้องครัวค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว หลักการต่างๆได้แฝงไปด้วยความชาญฉลาดของการออกแบบ ควบคู่เป็นเหตุเป็นผลในตัวเองเสมอ จึงนับได้ว่าการจัดฮวงจุ้ยให้ดี จะส่งผลต่อความสะดวกสบาย และความปลอดภัยในการใช้งานในห้องครัวด้วยค่ะ เรามาดูกันว่าฮวงจุ้ยที่ดีของห้องครัว และฮวงจุ้ยที่เหมาะสมกับคนธาตุทั้งห้านั้นมีลักษณะอย่างไรกันบ้าง ก่อนอื่นมารับฟังของมงคลที่ควรวางในห้องครัวก่อนนะคะ หนึ่ง คือเตาไฟ เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีค่ะ ศาสตร์ฮวงจุ้ยถือว่าเตาไฟเป็นตัวแทนของธาตุไฟที่ส่งผลโดยตรงต่อชะตาของผู้อยู่อาศัยในบ้าน การวางเตาไฟในตำแหน่งที่ผิด อาจจะทำให้ชะตาขึ้นขึ้นลงลง ไม่มั่นคง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย รายรับรายจ่ายไม่คงที่ และอาจส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้คน ทำให้เกิดปากเสียง ความขัดแย้ง และความวุ่นวายภายในบ้านได้ค่ะ ห้าข้อห้ามนี้คือห้ามวางเตาไฟในห้องครัว เพื่อเอาไปปรับใช้กับฮวงจุ้ยให้ดีขึ้นค่ะ ข้อห้ามข้อที่หนึ่ง คือห้ามวางเตาไฟใกล้กับน้ำ หากวางเตาไฟใกล้น้ำ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างจาน ก๊อกน้ำ อ่างน้ำ หรืออยู่ในแนวเดียวกันกับถังเก็บน้ำ จะเป็นการรวมเอาทั้งสองธาตุ คือธาตุไฟและธาตุน้ำ ที่ขัดแย้งกัน มาปะทะกัน มีผลทำให้สมาชิกภายในบ้านขี้หงุดหงิดง่าย และมักเกิดอาการโต้แย้งกันเสมอ และแม้ก๊อกน้ำจะอยู่ไกลกับเตา แต่หากหันหัวก๊อกน้ำตรงกับเตา ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งปะทะกัน ธาตุไฟจะถูกบั่นทอนโดยธาตุน้ำ ส่งผลต่อสุขภาพของคนในบ้าน ทำให้มีปัญหาเรื่องของการย่อย การดูดซึม โรคกระเพาะ โรคลำไส้ อุบัติเหตุและการผ่าตัด ข้อห้ามข้อที่สอง ห้ามวางเตาไฟตรงกับประตูห้องน้ำ ศาสตร์ฮวงจุ้ยเชื่อกันว่าจะส่งผลให้มีปัญหาเกี่ยวกับการสูญเสียทรัพย์ ลักทรัพย์ เกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ ข้อห้ามข้อที่สาม ห้ามวางเตาไฟบริเวณใต้คาน ไม่ว่าเพดานจะมีคานตรงหรือคานขวางก็ตามค่ะ เพราะในตัวคานจะมีพลังกดทับ และซึมสู่อาหารที่ปรุง ทำให้ความต้านทานโรคลดน้อยลง สุขภาพแย่ คนในบ้านมักมีโรคเกี่ยวกับลำคอ จมูกตา หรือเบาหวาน ริดสีดวง และยังส่งผลทำให้ทำงานไม่อดทน และลาออกกันบ่อยๆ ซึ่งอาจสร้างปัญหาให้กับผู้บริหารโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ ข้อห้ามข้อที่สี่ ห้ามวางเตาไฟลอยๆ โดยไม่มีอะไรกั้น เตาไฟต้องพิงกำแพง หรือด้านหลังผนังทึบ เตาไฟที่วางลอยๆ ไม่มีอะไรกั้น ไม่มีกำแพงกั้น เท่ากับขาดพลัง ขาดโชคลาภ ความมั่นคง หรือเสถียรภาพทางการเงินก็จะไม่ดีค่ะ ข้อห้ามข้อที่ห้า ห้ามวางเตาไฟประจันหน้ากับประตูครัว ประตูในที่นี้หมายถึงประตูที่เชื่อมต่อกับห้องครัวโดยตรง อาจจะเป็นประตูห้องครัวหรือประตูหลังบ้านที่เชื่อมต่อกัน แต่ไม่รวมกับประตูอื่นๆที่ไม่ได้รับผลกระทบ ในศาสตร์ฮวงจุ้ย เมื่อเปิดประตูห้องแล้ว สิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของห้องนั้นๆค่ะ หรือเราอาจจะเรียกกันว่าเป็นประธานของห้อง โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นสิ่งของที่วางดีๆมีมงคล ซึ่งไม่ใช่เตาไฟอย่างแน่นอน เพราะเราถือว่าเตาไฟจะเผาผลาญทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี ลักษณะการวางเตาไฟตรงกับประตูยังเป็นหลักการคล้ายๆกับทางสามแพร่ง ซึ่งเกิดการพุ่งตรงที่อาจก่อให้เกิดอันตรายกับผู้อยู่อาศัยได้ค่ะ สอง ให้มีไข่ไก่ติดครัวเสมอค่ะ ข้อนี้มีเคล็ดลับง่ายๆ ก็คือให้วางไข่แปดฟอง มีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณกาลค่ะ ว่าไข่ไก่ก็เปรียบเสมือนเงินและทองคำ เพราะฉะนั้นการวางไข่ไก่ไว้ในตะกร้า จะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การส่งเสริมโชคลาภ ทำให้มีกินมีใช้ ไม่มีขาดมือค่ะ มีเงินมีทองใช้ ไม่รู้จักหมดจักสิ้น ส่วนที่ต้องเป็นแปดฟอง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นที่มาและความเชื่อของคนจีน คนจีนเชื่อว่าเลขแปดเป็นเลขมงคล เลขแปดคล้ายๆ เครื่องหมาย infinity คือไม่มีที่สิ้นสุด นั่นก็คือความรวย มั่งมี มั่งคั่ง ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สาม ข้าวสาร ควรมีข้าวสารติดครัวอย่าให้ขาด เพราะข้าวสารเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นบ้านทุกบ้านขาดสิ่งนี้ไม่ได้ค่ะ หากบ้านไหนไม่ได้หุงข้าว ก็ให้หาข้าวสารเม็ดที่สวยที่สุดใส่ขวดโหลไว้ แล้วปิดฝาให้สนิท ซึ่งข้าวสารนี้ควรจะมีลักษณะที่เต็มถัง เพื่อว่าจะได้มีข้าวกินตลอด และตามความเชื่อแล้วยังเป็นตัวแทนที่ทำให้เจ้าของบ้านมีเงินทองใช้จ่ายตลอดเวลาไม่ขาดมือ พรั่งพร้อมไปด้วยข้าวปลาอาหารที่อุดมสมบูรณ์ไม่เคยขัดสนอะไร สี่ จานทรงกลมสีขาว จานทรงกลมสีขาวเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เป็นที่ตั้งแห่งความมั่นคง จะทำให้คนที่อยู่อาศัยในบ้านมีฐานะการงานที่มั่นคงอยู่ตลอดเวลา จะสังเกตเห็นว่าตามร้านอาหารใหญ่ๆ หรือภัตตาคารใหญ่ๆ เขาจะใช้จานทรงกลมสีขาวมาเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้า นั่นก็แสดงถึงความมั่งมีสีสุข ความมั่นคง ท่านผู้ฟังคะ คนโบราณถือว่าห้องครัวเป็นผู้รักษาจิตวิญญาณของบ้านค่ะ ดังนั้นในหลายพื้นที่จึงนิยมติดภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ เพื่อขอให้ช่วยดูแลความเป็นอยู่ของคนในบ้าน ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้องครัวสัมพันธ์กับเรื่องสุขภาพ และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ดังนั้นการจัดฮวงจุ้ยห้องครัวให้ถูกต้องจึงมีชัยไปกว่าครึ่ง และวันนี้เราขอนำเรื่องราวของกฎสิบข้อตามหลักฮวงจุ้ยห้องครัวมาให้ทุกท่านได้รับฟัง การวางฮวงจุ้ยห้องครัวจึงเป็นตำแหน่งที่ต้องจัดตกแต่งอย่างระมัดระวังเป็นอย่างมากค่ะ และมีกฎเกณฑ์ข้อห้ามมากมาย หากไล่ดูกันแล้วอาจมีมากกว่าร้อยกฎ แต่เนื่องด้วยครัวในสมัยก่อนไม่ได้มีลักษณะเหมือนเช่นทุกวันนี้ คือครัวสมัยก่อนใช้เตาไฟที่มีความร้อนแผ่ออกมามาก จึงมีเรื่องการวางตำแหน่งของห้องครัวที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้กระทบกับส่วนอื่นๆของบ้านค่ะ แต่ทุกวันนี้ห้องครัวใช้แก๊สปิดมิดชิด ทำให้กฎบางข้อที่เคยใช้มาในอดีต อาจถูกยกเว้นได้บ้าง แต่ก็ยังมีกฎบางข้อที่ยังทันสมัย และยังควรยึดถือปฏิบัติตาม เราคัดมาทั้งหมด สิบ ข้อที่ถือเป็นกฎเกณฑ์ที่ยังนิยมใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยยังไม่ตกยุคแต่อย่างใด มาติดตามรับฟังเรื่องนี้ค่ะ เชื่อว่าหากบ้านหลังใดได้ปฏิบัติก็จะพบแต่ความดีความสุข เงินทองไหลมาเทมาเต็มบ้านค่ะ กฎข้อที่หนึ่ง ไม่ตั้งห้องครัวตรงข้ามกับห้องน้ำหรือห้องนอนค่ะ ตามหลักแล้วเราถือว่าห้องครัวเป็นธาตุไฟ และมีพลังหยางอย่างรุนแรง การตั้งห้องน้ำที่เป็นธาตุน้ำ และห้องนอนที่ต้องการพลังหยิน เพื่อพักผ่อน เป็นการทำให้พลังงานขัดแย้งกัน จนอาจเกิดความวุ่นวาย ในอีกทางเราอธิบายได้ว่า ห้องน้ำมีเชื้อโรค จึงไม่ควรอยู่ใกล้กับห้องรับประทานอาหารค่ะ และการที่ห้องนอนอยู่ใกล้กับห้องครัว ก็อาจถูกกลิ่นและควันรบกวนได้ กฎข้อที่สอง ควรจะมีกำแพงพิงหลังเตา และไม่ควรมีหน้าต่างค่ะ เตาไฟที่มีความร้อนควรมีกำแพงอยู่ด้านหลัง เพื่อป้องกันความร้อนแผ่กระจายออกหลายทาง รวมถึงการที่เราไม่ให้หลังเตาไฟมีหน้าต่าง เพราะลมจากภายนอกอาจจะรบกวนเตาไฟได้ นอกจากนั้นเราถือว่าเตาไฟเป็นประธานของห้องครัว เหมือนเหมือนกับเตียงในห้องนอนค่ะ หลักการคือเราต้องการความมั่นคงของประธานห้อง กฎข้อที่สาม อย่าปล่อยให้ห้องครัวสกปรก ความสกปรกถือเป็นพลังงานที่ไม่ดีค่ะ ทั้งนี้รวมถึงกลิ่นด้วย การปล่อยให้ห้องครัวสกปรกก็จะทำให้เกิดเชื้อโรคแบคทีเรียที่อาจทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย เพราะเราต้องปรุงอาหารในครัวเพื่อมารับประทานค่ะ กฎข้อที่สี่ ไม่ติดกระจกในห้องครัว ท่านผู้ฟังคะ ไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่ต้องมีกระจกในห้องครัว กระจกเป็นเครื่องมือทางฮวงจุ้ยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เนื่องจากกระจกสามารถสะท้อนพลังงานทั้งดีและไม่ดีได้ สามารถทำให้พลังงานที่ดี หรือพลังงานที่ไม่ดีเพิ่มทวีคูณได้ สำหรับห้องครัวที่เราถือเป็นห้องพิเศษ มีพลังของธาตุไฟสูงอยู่แล้ว จึงไม่ควรนำกระจกไปขยายพลังความร้อนค่ะ กฎข้อที่ห้า เตาไฟห้ามประจันหน้ากับประตูครัว เมื่อเปิดประตูห้องแล้ว สิ่งที่อยู่ตรงหน้าจะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของห้องนั้นๆ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นประธานของห้องค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะวางของดีๆ มีมงคล ซึ่งไม่ใช่เตาไฟอย่างแน่นอน เพราะเราถือว่าเตาไฟจะเผาผลาญทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีค่ะ กฎข้อที่หก ไม่ตั้งห้องครัวอยู่ใต้ห้องนอนและห้องน้ำ ข้อแรกของการตั้งห้องนอนให้อยู่เหนือห้องครัวเป็นสิ่งที่ผิดปกติอยู่แล้วในแง่สถาปัตย์ เพราะห้องครัวต้องการเดินท่อระบายควัน การที่ห้องนอนอยู่เหนือห้องครัวจึงอาจถูกรบกวนจากควันไฟได้ ตามหลักการแล้วเปรียบได้กับการนอนอยู่บนเตาไฟนั่นเองค่ะ หรือถ้าห้องน้ำยิ่งมีปัญหามากขึ้นไปอีก เพราะการนำน้ำทับอยู่บนไฟก็ไม่ต่างอะไรกับเอาน้ำไปเทใส่กระทะร้อนๆ จนอาจเกิดระเบิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการเปรียบเทียบให้เห็นถึงความขัดแย้งของพลังงานธาตุที่เกิดขึ้น กฎข้อที่เจ็ด การตั้งห้องครัวประจันหน้ากับประตูใหญ่ ตามที่กล่าวไปในกฎข้อที่ห้าค่ะ เตาไฟสามารถเผาได้ทั้งสิ่งดีและไม่ดี การทำห้องครัวให้เผชิญหน้ากับประตูใหญ่ ก็เท่ากับการที่เราไม่ต้อนรับพลังงานชี่ที่กำลังไหลเวียนเข้ามาในตัวบ้านนั่นเองค่ะ โดยปกติหลังจากเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้ว เราจะคาดหวังให้มีโถงกว้างเพื่อไว้กักเก็บพลังชี่ก่อนเดินทางไหลเข้าสู่ห้องต่างๆของตัวบ้านต่อไป กฎข้อที่แปด อย่าตั้งห้องครัวให้อยู่ในทิศเหนือ ทิศเหนือถือเป็นธาตุน้ำ สังเกตได้จากประเทศที่อยู่ทางทิศเหนือจะมีภูมิอากาศหนาวเย็นกว่าทิศใด การทำห้องครัวให้อยู่ทางทิศเหนือของตัวบ้าน ก็เท่ากับที่เรานำธาตุไฟไปปะทะกับธาตุน้ำโดยตรง ซึ่งอาจก่อให้เกิดความวุ่นวายของคนในครอบครัวค่ะ และอาจกระทบถึงเรื่องของการงานได้ค่ะ กฎข้อที่เก้า อย่าให้ห้องครัวอยู่โซนหน้าบ้าน ห้องครัวคือที่ผลิตทรัพย์สินของบ้าน เราคงไม่อยากเปิดทรัพย์สินของเราให้ใครเห็นง่ายๆ ควรต้องเก็บซ่อนไว้อย่างมิดชิด นั่นคือการทำห้องครัวให้อยู่หลังบ้านนั่นเองค่ะ อีกในหนึ่ง เพราะจะสะดวกต่อการทำระบบระบายอากาศ และง่ายต่อการทำความสะอาดห้องครัว และง่ายต่อการทำความสะอาด เพราะครัวจะต้องมีของเสียทิ้งมากกว่านั่นเองค่ะ กฎข้อที่สิบ อย่าตั้งห้องครัวอยู่บริเวณกลางบ้าน จุดกึ่งกลางของบ้าน คือจุดที่รวบรวมพลังทั้งหมด จุดกึ่งกลางบ้านในอุดมคติคือโถงใหญ่ การที่เรานำห้องครัวไปวางไว้ตรงกลาง คือการเผาทำลายหัวใจของบ้านค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพ และคนในครอบครัวจะไม่สามัคคีกัน ท่านผู้ฟังคะ และนั่นคือกฎห้องครัวทั้งสิบข้อ ที่ยังคงสามารถนำมาปรับใช้ในยุคปัจจุบันได้ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินกฎเกณฑ์อื่นนอกเหนือจากนี้อีกมากมาย เช่นห้ามวางเตาตรงข้ามกับอ่างน้ำหรือตู้เย็น เพราะว่าให้พิจารณาเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อย เป็นเหมือนเตาไฟด้วย หรือบางทีก็อาจเป็นเรื่องการทาสีต่างๆ กฎเกณฑ์เหล่านี้ไม่ได้ผิดหรือถูก หากปฏิบัติได้โดยไม่ลำบากเกินไป ก็อาจปรับเพื่อความสบายใจได้ แต่หากว่าการปรับจะทำให้ลำบากหรือเดือดร้อน ก็แนะนำว่าให้สบายใจได้ เพราะผลที่เกิดขึ้นจากกฎเล็กน้อยเหล่านี้แทบไม่มีผลใดๆต่อชีวิตค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ